นี่เป็นภาพความร่วมมือร่วมใจของสมาชิกกลุ่มแม่บ้านน้ำพริกแกงสมุนไพรบ้านน้ำขุม หมู่ที่ 3 ตำบลนาขุม อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัย ที่มาช่วยกันหั่นข่าตะไคร้ใบมะกรูด และเตรียมวัตถุดิบต่างๆ เพื่อผลิตเป็นน้ำพริกแกงสมุนไพร ที่กำลังมียอดสั่งซื้อเข้ามาไม่ขาดสายค่ะ แรกเริ่มเดิมที ชาวบ้านที่นี่มีรายได้จากการทำนา ซึ่งเป็นอาชีพหลัก แต่เมื่อค่าครองชีพสูงขึ้นการทำนาอย่างเดียวจึงไม่เพียงพอ ชาวบ้านจึงมีการนำวัตถุดิบที่มีอยู่มากในท้องถิ่นมาเพิ่มมูลค่า โดยการผลิตเป็นน้ำพริกแกงสมุนไพรที่เต็มไปด้วยคุณภาพออกขาย ทำให้ได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคเป็นอย่างดี ต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปีค่ะ แต่การผลิตน้ำพริกแกงกว่าจะแล้วเสร็จแต่ละครั้งก็ต้องใช้เวลานาน เพราะว่าไม่มีเครื่องทุ่นแรงค่ะ ปลายปี 2561 แม่บ้านกลุ่มนี้จึงเข้าร่วมโครงการกู้ยืมเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดสุโขทัย ซึ่งมีอัตราดอกเบี้ยต่ำมาจัดซื้อเครื่องบดวัตถุดิบ ทำให้การทำน้ำพริกแกงง่ายและรวดเร็ว สามารถเพิ่มกำลังการผลิตและส่งขายได้ในปริมาณมากเพิ่มรายได้ขึ้นหลายเท่าตัวในเวลาอันรวดเร็วค่ะ
ก็เหมือนกับว่าในชุมชนเรามีฝีมือในการทำน้ำพริกแกงนะคะ เราก็เลยอยากจะสร้างเสริมอาชีพให้กับ สตรีของเราในชุมชน ก็เลยคิดอยากหาอาชีพเสริม เพราะปกติสตรีของเราจะมีอาชีพทำนา ทำอ้อยแล้วก็ทำมะม่วงอย่างนี้นะคะ ก็เลยอยากสร้างรายได้ให้แก่สตรีของเราเป็นอาชีพเสริม มันเหมือนกับเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายอย่างนี้นะคะ แต่ก่อนใช้มือบดอะไรอย่างนี้นะคะทำกันครัวเรือน2ครัวเรือนอย่างเงี้ย3ครัวเรือน แต่ว่า มัน อยากตั้งกลุ่มขึ้นมาอย่างนี้นะคะ พอดีได้เห็นแหล่งเงินทุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เรารู้เรื่องแหล่งเงินทุนมาแล้วก็เลย จัดตั้งกลุ่มกัน5คน
สมาชิกกลุ่มได้รับเงินสนับสนุนประเภทเงินทุนหมุนเวียนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในปี 2561 วงเงินที่ได้รับอนุมัติจำนวน 96,500 บาท ซึ่งทางกลุ่มดำเนินโครงการประสบความสำเร็จเมื่อครบกำหนดสามารถชำระเงินคืนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีงวดสัญญาที่กำหนดค่ะ
เพราะแต่ก่อนเราทำครัวเรือนหนึ่งเราได้แค่5 ถึง 7 กิโลอย่างเงี้ยนะคะ เอ้ย5 7 ถึง 10 กิโล ใช่ไหมคะครัวเรือนหนึ่งทีนี้พอเขาสั่งมีงานบุญงานบวชงานแต่งอย่างเงี้ยนะคะ กำลังผลิตเราไม่พอ เราก็เลยต้อง หาแหล่งเงินทุนเพื่อมาตั้งกลุ่มให้มันเข้มแข็งขึ้น เพื่อจะผลิตให้มันได้เยอะๆอย่างเงี้ยนะคะ ผลิตน้ำพริกแกงให้มันได้เยอะๆซึ่งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนี่ เป็นแหล่งเงินกู้ที่ สุดยอดจริงๆค่ะ ที่ช่วยให้สตรีของเรา ได้มีอาชีพแล้วก็เข้มแข็งสามัคคีกัน
ปัจจุบันแม่บ้านกลุ่มนี้สามารถผลิตพริกแกงสมุนไพรได้ถึงวันละ 40-50 กิโลกรัม สามารถจำหน่ายได้ราคาดีถึงกิโลกรัมละ 80-100 บาท ที่สำคัญยอดสั่งซื้อเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งการซื้อเพื่อใช้ปรุงอาหารรับประทานในครัวเรือน และสั่งผลิตเพื่อนำไปขายต่อค่ะ จากการรวมกลุ่มของสตรีและการได้รับโอกาสในการรับเงินสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดสุโขทัยส่งผลให้สมาชิกกลุ่มและครอบครัวมีรายได้เพิ่ม ชุมชนมีการกระจายรายได้ และสมาชิกกลุ่มมีรายได้ 4-5,000 บาทต่อครัวเรือน ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
หลังจากที่เขาได้รับเงินมาแล้วนะคะรู้สึกว่ากลุ่มของเขาเนี่ยเป็นกลุ่มที่เข้มแข็งมีการแบ่งบทบาทหน้าที่นะคะในการที่จะนำเงินตรงนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะในกลุ่มของเขาเช่นในเขาทำกลุ่มน้ำพริกเนี่ยเขาก็จะนำ เงินในส่วนหนึ่งเนี่ยไปจัดซื้อจัดจ้างในเรื่องของแผนการใช้จ่ายเงิน สมมติขาดเครื่องปั่นอย่างเงี้ยค่ะเครื่องปั่นเครื่อง อุปกรณ์วัตถุดิบต่างๆเขานำเงินตรงนี้มาใช้ประโยชน์ได้เต็มที่
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีถือเป็นเบื้องหลังความสำเร็จอันสำคัญของกลุ่มแม่บ้านน้ำพริกแกงสมุนไพรบ้านน้ำขุม ที่ไม่เพียงแต่ในส่วนของการพัฒนาขีดความสามารถในการเพิ่มปริมาณผลิตภัณฑ์ แต่ผลที่ตามมาอันเนื่องจากรายได้ที่เพิ่มขึ้น ก็คือรอยยิ้มของเหล่าสมาชิก ที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากน้ำพริกแกงสมุนไพรจะเป็นของดีของตำบลนาขุมแล้ว ที่นี่ยังมีจุดเช็คอิน บ้านคลองต่างดินแดงมะม่วงร้อยล้าน แหล่งท่องเที่ยวนววิถี ซึ่งมีสวนมะม่วงกว่า 100 ไร่ มีสกายวอล์กไม้ไผ่ ที่สามารถเดินชมมะม่วงได้ถึงยอด อันเป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของตำบลนาขุม ที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านแห่งนี้เพียง 2 กิโลเมตรอีกด้วยค่ะ